สวัสดีค่ะ สลดครอบครัวเผยปมเก่งสุขุม คาดเพราะสิ่งนี้ วันที่ 6 พฤษภาคม 67 เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานำเรือ2ลำออกค้นหาร่างนายสุขุมสิมะขจรเกียรติหรือเก่งอายุ 38 ปี อดีตนักเตะทีมฟุตบอลฉะเชิงเทราไฮเทค FC หลังญาติออกตามหาและแจ้งกับทางกู้ภัยว่านายสุขุมหายตัวไปและติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม 67 ซึ่งก่อนหน้านี้มีผู้พบรถจักรยานยนต์ทอดจอดทิ้งไว้บนสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเทราซึ่งคาดว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่นายสุขุมขับขี่มาทิ้งไว้นั่นเอง จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวพบว่าในเวลา 6:06 น.ของวันที่ 5 พฤษภาคมพบมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และมาจอดบริเวณกลางสะพานจากนั้นตกลงไปในน้ำแต่ญาติไม่แน่ใจว่าใช่นายสุขุมหรือเปล่าจึงประสานมายังหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราให้นำเรือช่วยออกตามหาเมื่อนำเรือลงค้นหาได้เพียง 15 นาทีก็มีประชาชนแจ้งว่าพบศพลอยอยู่ในซอกปูนบริเวณแพลนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงสายเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่จึงรีบนำเรือมุ่งหน้าไปตรวจสอบยังบริเวณดังกล่าวเมื่อไปถึงพบศพชายลอยคว่ำหน้าลักษณะสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีเขียวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำศพออกมาจากซอกปูนแล้วนำขึ้นเรือเพื่อไปขึ้นยังท่าน้ำบริเวณใกล้เคียงจากนั้นรตท.หญิงสุชานันท์ร้อยเวรสอบสวนสภ.ฉะเชิงเทราและแพทย์เวรรพ.พุทธโสธรได้เข้าตรวจสอบ ด้านน้องสาวของผู้เสียชีวิตเล่าว่านายสุขุมพี่ชายหายไปและติดต่อไม่ได้มาตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 67 จึงได้ออกตามหากันและแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยจนมาพบเป็นศพดังกล่าวส่วนมูลเหตุจบชีวิตในครั้งนี้น่าจะเป็นจากปัญหาส่วนตัวและเรื่องการเงินจากนั้นได้มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปสำหรับนายสุขุมหรือเก่งเป็นอดีตนักฟุตบอลสโมสรฉะเชิงเทราไฮเทค FC ตำแหน่งกองหลังเลิกเล่นฟุตบอลมาแล้วประมาณ 3-4 ปีขณะที่เพจของสโมสรฉะเชิงเทราไฮเทคโพสต์แสดงความอาลัยของการจากไปของอดีตนักเตะรายนี้และเฟซบุ๊กของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของเก่งในครั้งนี้ด้วย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ